สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูบูอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของพหุนามนะฮะพหุนามเนี่ยมันก็จะอยู่ในทั้งม สอง เทอมหนึ่งแล้วก็ม สอง เทอมสอง โดยส่วนของเทอมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเนี่ยครับการบวกการลบเอกนาม การบวกการลบพหุนาม การคูณพหุนาม การหารพหุนาม แต่ว่าในเทอมสองเนี่ยจะเป็นการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ เรื่องนี้ก็สำคัญเพราะว่าเวลาเราไปสอบต่อเอ่อ โอเน็ต นะครับ หรือว่าการสอบแข่งขันต่างๆ เขาก็มักจะเอาเรื่องนี้ไปสอบด้วยนะครับ อย่างน้อยวันนี้เราก็มาเรียนเบื้องต้นเพื่อเป็นการสรุปเนื้อหาแล้วก็ใจความสำคัญของพหุนามกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะมีสี่เรื่องหลักๆของวันนี้นะครับหนึ่งบวกลบเอกนามสองบวกลบพหุนามสามคูณพหุนามสี่หารพหุนามนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องที่หนึ่งก่อน การบวกและการลบเอกนามนะเอกนามนะครับ เอกนามเรียกว่า monomial นะฮะ monomial นะฮะแต่ว่าถ้าพหุนามเรียกว่า polynomial นะครับผม เอกนามคืออะไรนะครับ เอกนามก็คือพจน์นะครับนิพจน์ที่เขียนอยู่ในรูปนะครับ expression เนี่ยก็คือนิพจน์นะครับ นิพจน์ที่เขียนให้อยู่ในรูปของค่าคงตัวคูณตัวแปร ค่าคงตัวคูณตัวแปรก็คือตัวเลขนั่นแหละ ค่าคงที่หรือ constant number เนี่ยคูณไปกับตัวแปร ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรก็คือสิ่งที่แปรค่าได้ไปตาม สถานการณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ หรือ situation เขาเรียกว่าแปรไปตามเหตุการณ์หรือสมการต่างๆเนาะเขาเรียกว่าตัวแปร โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวเท่ากับศูนย์ หรือจำนวนเต็มบวกนะครับ เท่ากับศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกนะครับ ต้องเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกนะฮะโอเคเนาะอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผมในเรื่องของการเอ่อเป็นตัวเอกนามก่อนนะครับผม สอง เอ็กซ์ นะฮะ สอง เอ็กซ์ เนี่ย นี่คือ อะไรครับ เอกนามนะครับผมซึ่งโดยที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์นะครับค่าคงที่นั่นเอง x ก็คือตัวแปรนะครับ นะแล้วก็อะไรครับหนึ่งส่วนห้าคูณ x คูณ y กำลังสามนะฮะ x กับ y กำลังสามเนี่ยเขาเรียกว่า ตัวแปรโดยที่ตัวแปรเนี่ยมันมีดีกรีคือ x มีดีกรีเป็นหนึ่ง y มีดีกรีเป็นสามรวมกันเป็นสี่ถูกต้องไหมครับต่อไปเจ็ด เจ็ดเนี่ยเป็นค่าคงที่เฉยๆนั่นแหละแต่เจ็ดเนี่ย อาจจะอยู่ในรูปของเจ็ดมาจากเจ็ดคูณ x กำลังศูนย์อะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ในสมบัติของเลขกำลังเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งก็คือเจ็ดคูณหนึ่งก็เป็นเจ็ดดีกรีในที่นี้ก็คือศูนย์เพราะตัวแปรมันดีกรีเป็นศูนย์ถูกต้องไหมครับดังนั้นอ่าก็จะเป็น เจ็ดมีดีกรีเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผม อ่ะตัวอย่างนะครับตัวอย่างเนี้ยนะครับในเรื่องของบวกลบ นะครับเอกนามนะฮะ เจ็ด x บวกสอง เอ้ย เจ็ด x y กำลังสองบวก สอง x y กำลังสองนะครับ เออเวลาเราจะมาบวกกันได้ตรงๆเนี่ยเราสังเกตนะครับมันจะต้องมีความคล้ายกันของพจน์นั่นเองนะครับมันจะเป็นพจน์ที่คล้ายกันเอกนามที่คล้ายกันโดยที่มีตัวแปรเนี่ยมันคล้ายกันอยู่ข้างหลังก็คือ x กำลังสอง y x กำลังสอง x y กำลังสองนะครับทั้งคู่เลยแยกตัวประกอบออกมาก็เป็นเจ็ดบวกสองก็จะเป็นเจ็ดบวกสองเป็น เก้า x y กำลังสองนะครับต่อไป ตัวอย่างที่สามลบ สอง y กำลังสามบวก สาม y กำลังสามบวก ลบ สาม y กำลังสามแยกออกมาได้ยังไงบ้างเอาทีละคู่ก่อนเห็นไหมครับอันนี้คู่กันจับคู่กันก็จะเป็นอย่างนี้ลบ สอง y กำลังสามบวก สาม y กำลังสามเอาลบสองกับลบสามกับบวกสามมาบวกกันได้เพราะข้างหลังมันเหมือนกันเนี่ยนะฮะมันคล้ายกันนะครับมันก็คือเอกนามที่คล้ายกันเพราะมันมีตัวแปรชุดเดียวกันนะครับก็จะกลายเป็นลบสองบวกสามก็คือหนึ่งก็จะกลายเป็น y กำลังสามทีนี้ข้างหลังก็คือ y กำลังสามลบ กับลบสามเออบวกกับลบ สาม y กำลังสามเอามาทำอะไรกันข้างหน้า y เนี่ยเป็นหนึ่งนะฮะก็จับมาเป็นหนึ่งบวกลบสามทั้งหมดคูณด้วย y กำลังสามอ่าคำตอบก็จะเป็นลบ สอง y ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองโอเคเนาะอ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่สามละต่อไปเรื่องถัดมาการบวกและลบพหุนาม เวลาจะเป็นพหุนามได้เนี่ยมันคืออะไรพหุนามก็คือเอกนามที่บวกกันสองอันขึ้นไปถึงจะเรียกว่าพหุนามพหุนามเราเรียกว่าอะไรนะ polynomial นั่นเองนะครับพหุนามนะครับ polynomial นะครับโดยที่จะบวกพหุนามได้ต้องนำพจน์ที่คล้ายกันนะครับหรือเขาเรียกเราเรียกว่า like terms ก็คือ พจน์ที่คล้ายกันมาบวกกันถึงมันมันต้องใกล้เคียงกันมันถึงจะบวกบวกกันได้นะครับเราเรียกว่า like terms like terms นะครับผม อ่ะเช่น ลบ สาม x กำลัง สองบวกสิบสี่ บวก เจ็ด x กำลังสองบวกสองนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีการคือจับที่มันคล้ายกันเอามาอยู่ด้วยกันนะฮะอะไรที่พจน์คล้ายกันนี่ครับก้อนนี้กับก้อนนี้ปุ๊บลิงก์เข้ามาปุ๊บโยงมาเป็นตรงนี้ก็จะเป็นลบ สาม x กำลังสองบวก เจ็ด x กำลังสองนะฮะอะไรเหมือนกันอีกตัวนี้นะครับดีกรีเป็นศูนย์เหมือนกันก็เป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกคำตอบที่ได้เป็น สี่ x กำลังสองบวกสิบหกนะครับเวลาเราเขียนเนี่ยรูปนี้เป็นรูปที่สมบูรณ์ละจบ เขาเรียกรูปนี้ว่า polynomial in the simplest form ก็คือเอ่อพหุนามในรูปผลสำเร็จนะครับผมก็คือ ตอบสั้นๆได้อย่างนี้ต่อไปข้อที่สี่ตัวอย่างที่สี่ลบ ห้า x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งเอามาบวกกับอะไรครับ หก x กำลังสองบวกสิบนะครับ สองอันนี้มาบวกกันคือเราสามารถตั้งบวกได้ปกติแบบกรณีข้างบนเลยแต่อันนี้ครูลองมาพาเราดูแบบการตั้งบวกแบบ ในแนวตั้งบ้างนะฮะก็เอาเป็นลบ ห้า x ลบ x บวกหนึ่งทีละพจน์นะทีละดีกรีนะตั้งแต่ดีกรีสองดีกรีหนึ่งแล้วก็ดีกรีศูนย์นะฮะเห็นไหมเอามาคู่กันเป็น แล้วก็มาบวกกับ หก x กำลังสองก็อยู่ให้อยู่ช่องเดียวกันนะฮะตรงนี้ไม่มีของฝั่งนี้ไม่มีดีกรีหนึ่งก็ตัดทิ้งไปเหลือแต่ดีกรีศูนย์ก็คือสิบ บวกกันหนึ่งบวกสิบเป็นสิบเอ็ด ลบ x บวกศูนย์ก็กลายเป็นลบ x นะฮะลบ ห้า x กำลังสองบวกกับ หก x กำลังสองลบกับบวกเนี่ยมันก็หักลบกันกลายเป็น หนึ่ง x กำลังสองเราเขียนง่ายๆเป็น x กำลังสองลบ x บวกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมข้อนี้พอได้เนาะดังนั้นการบวกจะเขียนในรูปแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้แต่จำไว้จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในพจน์ที่คล้ายกันหรือ like terms นั่นเองนะครับผม สุดท้ายอ่ะมาดูถัดมาเรื่องของการคูณพหุนามนะฮะการคูณพหุนามพหุนามมันคูณกันยังไงบ้างก็คือ และกฎของการคูณเนี่ยมันมีสมบัติอยู่ก็คือหนึ่งมีสมบัติการสลับที่การคูณสามารถสลับที่ได้การคูณสามารถเปลี่ยนหมู่ได้การคูณสามารถแจกแจงได้หรือสมบัติของหนึ่งและศูนย์ หนึ่งคูณเข้าไปก็เป็นค่าเดิมศูนย์คูณเข้าไปก็เป็นศูนย์หมดเลยอย่างเช่นอ่ะมาดูกันคูณง่ายๆเลยเจ็ดคูณ x บวกสองนะครับทำไงครับทำไงครับแจกแจงเข้าไปปุ๊บเจ็ดคูณกับ x เจ็ดคูณกับสองเป็นเจ็ดคูณ x เจ็ดคูณสองเราเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติการแจกแจงนะครับก็กลายเป็น เจ็ด x บวกสิบสี่นะครับผมซึ่งข้อนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นในรูปของเอ่อมองให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นี่ฮะอย่างเงี้ยนี่รูปสี่เหลี่ยมก็คือดูดูนี่นะก็คือเอาเจ็ดมันเป็นมิตินะเจ็ดคูณกับ x กับเจ็ดคูณกับสอง เจ็ด x ก็เป็น เจ็ด x เจ็ดคูณกับสองก็เป็นสิบสี่ตอบได้ เจ็ด x บวกสิบสี่นะครับผมนี่คือก็เป็นเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับผมโอเคเนาะ โอเคไหมครับเพราะว่าอะไรครับมุมฉากนะฮะจำได้ไหมสี่เหลี่ยมก็คือกว้าง คูณยาวนี่ไอ้นี่ก็เหมือนกว้างไอ้นี่ก็เหมือนยาวนะครับโอเคไหมครับมาแบ่งเป็นสอง part เอาไปใช้ต่อในวิชาฟิสิกส์ได้นะครับนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันต่อไปข้อถัดมา x บวกสองคูณกับ x บวกห้านะฮะ ทำไงครับแจกแจงเข้าไปทีละอย่างนะฮะเอา x ไปคูณกับ อ่า เอา x บวกสองคูณกับ x ก่อนแล้วก็อะไรครับเอาห้าไปคูณกับ x บวกสองนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ะขอโทษนะใช้วิธีนี้ก็จะกลายเป็น x คูณกับ x นะฮะ x คูณกับ สอง x แล้วก็อะไรครับห้าคูณกับ x แล้วก็ห้าคูณกับสอง x กับ x x เป็นสอง x กำลังสอง สองคูณ x เป็น สอง x ห้าคูณ x เป็น ห้า x สองคูณห้าเป็น สิบ นะครับ like term เอามาบวกกันตรงไหนบวกกันได้ สอง ตัวนี้มันเทอมเดียวกันนะครับ ก็เป็น เจ็ด x คำตอบก็ได้เป็น x กำลังสองบวก เจ็ด x บวก สิบ หรือเราจะเปลี่ยนในรูปเนี่ยเหมือนกว้างคูณยาวก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นด้านกว้างเป็น x บวกสอง ด้านยาวเป็น x บวกห้านะครับผมทำยังไงกันได้บ้างอ่ะก็นี่ครับ x ตรงนี้ก็เป็น x นะฮะแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหม x บวกสอง x บวกห้าอ่ะตัดครึ่งดังนั้น x กับ x คูณกันก็จะกลายเป็น x กำลังสอง x กับสองคูณกันก็เป็น สอง x x กับห้าคูณกันเป็น ห้า x แล้วก็สองกับห้าคูณกันเป็น สิบ ดังนั้นบวกกันก็เป็น x กำลังสองบวก สอง x บวก ห้า x บวก สิบ อ่าตรงนี้ก็เป็น เจ็ด x นั่นเอง ดังนั้นการคิดคณิตศาสตร์เราก็สามารถหาวิธีการคิดได้หลาย ๆ รูปแบบได้เลยนะครับผมอย่างเช่นในนี้ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะเรามองให้มันเป็นกว้างคูณยาวได้ เพราะมันอยู่ในเทอมของ a คูณ b นั่นเองก็เหมือนกว้างคูณกับยาว ต่อไปการหารพหุนาม สุดท้ายของบทนี้ก็คือการหารพหุนาม พหุนามมาหารกันได้ยังไงทำเหมือนการหารปกติเลยนะครับผม สอง x บวกหก หารด้วย สอง นี่หารด้วยกันหารแบบเดียวกันทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ครับแยกมันออกมาจากกันนะครับ การหารพหุนามก็แยกมันออกจากกันเป็น สอง x หารด้วยสองนะครับ แล้วอะไรต่อ หก x ก็คือ หก หารด้วย สอง ดังนั้น สอง ตัด สองปุ๊บ สอง ตัด หก กลายเป็น x บวกกับ สาม นั่นเองเนาะอ่ะต่อไป สิบห้า x กำลังสาม ลบ ยี่สิบสี่ x กำลังสอง หารด้วยลบ สาม x อ่ะก็แยกออกมาจากกันนะครับ ก็แยกอย่างนี้เพราะมันส่วนด้วยกันเหมือนทั้งเหมือนกันทั้งคู่ ก็จะเป็นลบ สิบห้า x กำลังสามอ่ะตัดได้ไหมตัดได้ก็เป็นลบห้าปุ๊บ x d x หนึ่ง x กับ x กำลังสามอันนี้ก็เป็นสมบัติเลขยกกำลังจำได้ไหมว่าถ้า x เนี่ยกำลังสามหารด้วย x เนี่ย x นี่คือกำลังหนึ่งคำตอบที่ได้มันจะเท่ากับ x กำลังสามลบกับหนึ่งนะฮะย้ายตัวชี้กำลังตัวนี้มาลบกันเท่ากับ x กำลังสองนี่คำตอบคือ x กำลังสองอันนี้ก็เหมือนกันสองลบกับหนึ่งก็จะกลายเป็น x กำลังหนึ่งนะครับยี่สิบสี่หารด้วยลบสามก็คืออะไรครับลบแปดแต่มันมีลบข้างหน้าก็เลยกลายเป็นบวกแปดคำตอบที่ได้เป็นลบ ห้า x กำลังสองบวก แปด x นั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือการหารปกติเลยการตั้งหารพหุนามด้วยเอกนามนะฮะนี่มันคือเอกนามไงอันนี้คือเอกนามก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยคือเอกนามต่อไปเราสามารถตั้งหารพหุนามได้ในรูปแบบนี้ครับพหุนามสามารถถูกตั้งหารได้เหมือนวิธีการหารที่เราเคยหารกันเลยดูเช่น x กำลังสองบวก สอง x ลบสามหารด้วย x ลบหนึ่งทำยังไงครับนี่ x ลบหนึ่งอ่ะตั้งด้วย x กำลังสองบวก สอง x ลบสามกันนะ แล้วก็เอา x ลบหนึ่งมาหารในรูปแบบนี้ x กำลังสอง x ลบหนึ่งคูณกับอะไรได้ x กำลังสองก็คือคูณกับ x หนึ่ง x ก็คือเอา x เข้ามาคูณกับนี่ คูณกับนี่ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบกับ x เดียว อ่า ขีดไว้ตั้งลบกัน ลบอะไรได้นี่ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อ่ะสองลบบวก สอง x ลบลบ x ก็เป็น สาม x นะฮะ แล้วอะไรคูณกันให้มันได้ สาม x อ่ะเราก็ดึงอันนี้ลงมานะ ดึงอันนี้ลงมา อะไรคูณกันได้กับ สาม x ลบสาม อะไรคูณกันก็ต้องเป็น สาม เอา สาม เข้าไปคูณก็จะกลายเป็น สาม x ปึ๊บ ลบกับ สาม นะฮะ แล้วก็มาลบกัน สาม x ลบสาม ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง สาม x ลบกับลบสาม ก็เป็นบวกใช่ไหมก็จะกลายเป็น ศูนย์ คำตอบที่ได้คืออันนี้ ดังนั้นการหารแบบตั้งหารคำตอบก็จะกลายเป็นนี่ครับ x บวกสามนะครับ มีเศษไหมข้อนี้ไม่มีเศษ เพราะมันหารออกมาแล้วลงตัวเป็นศูนย์นะฮะ โอเคครับผม